เบอร์รี่ ไม่มีไป
Kill by Test Blox Fruits นะฮะ
ซื้อ แย่จัง
ฮะ What
ไม่มันขึ้นจริง
Win วิเตฆ่าคุณเลย ดู ผมไม่มาเฉย
<laughs> มันขึ้นอย่างนั้นนะครับคุณ ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะฆ่าผม ยกเว้นธนูที่ยิงมาตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ อยากรู้ว่าเมล็ดแตงโมมันกินได้
เกมปักปำคุณนะครับเนี่ย ผมเชื่อในตัวน้องของผมครับ เห็นไหมทุกคน
เมล็ดแตงโมทำอะไรได้วิน
ว่า น้ำเสียงดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยนะครับคุณวิน
เออ คุณนี่ช่างยุจริงๆเลย
<laughs> อืมมาว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ไงครับ ผมบอกจะเป็นคนดี
คุณไปจัดการพี่เทสก่อนไหม
เหรอ
ใช่ดูสิผมยังไม่เคยไปทะเลาะกับใครเลยยังไม่เคยตีข้างหลังใครตกด้วย ยังไม่เคยบอกว่าไม่พร้อมแล้วก็เอาดาบไปจิ้มเขาร่วงด้วยนะ
<laughs> มีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่มี ผมไม่ได้ทำอะไรผมบริสุทธิ์ ใครจะไปทำก็ล่ะ
ผมเอาไปซื้ออะไรดีเนี่ย แครอทปลูกแล้วผมก็ไม่รู้นะว่ามันได้อะไร ฮะ
เราต้องลองศึกษาดู
ไม่ปลูกได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มีทำฟาร์มกันแล้วเหรอเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่ามันได้อะไร
ได้อะไร ได้เลือดได้อีหยังครับ แล้วแครอทนี้ เอามาจากไหนครับนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ อาชีพไง farmer
อ๋อ
คุณฤทธิ์ผมแค่จะไปเอา
เสียงหัวเราะเหมือนไก่นะเมื่อกี้
emerald มา6 อันก็พอนะ
เออไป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  ไม่อยากมีปัญหากับคุณ
ผมแค่จะมาเอา
สัตว์
emerald แค่6 อัน
ทำอะไรหรอ
ไปซื้อผักผลไม้กิน
ผัก <laughs> เออมีแบบเปิดตลาดไหมครับตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผักสด
เปิดตลาดสดไหม
ผมไม่ได้เป็นสายต่อสู้ทุกคน
ผักสดผลไม้
อ้าวแล้วคุณฆ่าผมได้ไง
ผักสดผลไม้มีขายไหมคะ
อ้าวอ้าว
ผมแค่เอาของคืนไปแค่นั้น
อ้าวนั่นคือ
ไม่ค่ะอย่าไปสนประกาศข้างๆเลยค่ะ
What do you mean?
ประกาศข้างๆคืออะไร
อย่าไปสนประกาศข้างๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับ มีเปิดตลาดสดไหมฮะจะได้ไปซื้อผัก มาทำกะเพรากิน
โอ้ไม่ต้องกะเพราหรอกครับเนี่ย
<laughs> ผัดผักบุ้ง หิวเลยค่ะ
หุยผักกาด2 อันเอง
กาดอะไร
มีผักกาดด้วยเหรอ
ผักกาดดอง
เฮ้ย
ผักกาดดองอร่อยมากเลย
ขายไหมครับขายไหมครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยคุณวิทย์
Test วิ test วิ test
อ๋อเหรอ
ขอ test ขอ test
ผมแค่จะปลูกผักเล่น
สองพี่น้องเขานะแบบ
คุณวิทย์อย่าเทสบอย
โอเค ตรงนั้นผมไม่ยิงแล้วกัน
อีกคนหนึ่งเทสอีกคนหนึ่งปลูกผักว่า <laughs> อะไรกันครับนี่
แปดละ
ไม่ต้องไปสนประกาศข้างๆครับ บอกแล้ว
ประกาศอะไรครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีครับไม่มีประกาศอะไรทั้งนั้นครับ
ว่า
มาแล้ว
เฮ้ย คุณวิทย์อาจจะชนะนะฮะในเกมนี้ไปนะครับ
ทำไมอ่ะ Win มีความเป็นไปได้ที่ผมจะชนะหลายรอบมาก แต่ผมตายตอนจบครับ
<laughs> คุณเก๊กครับ คุณไปจี้ใจดำอะไรเขาเปล่าเนี่ย ฮะ
เปล่านี่ฮะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เฮ้ยมากล่าวหาผมได้ยังไงฮะ
เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาอีกสัก emerald อีกสัก6 แล้วก็ผมไม่ไปเอา emerald ละ คนดีเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้ย เกือบตายอีกแล้ว ว้าว
ต้องไปซื้อขวานด้วยเหรอ
ฮะ
ทำไมมันแบบเยอะจัง ขวาน ฮะ
เฮ้ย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 อหย่างวะครับ ใครตีผมน่ะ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 ใครลอยอยู่น่ะ
ไม่รู้ครับ
ยิงผมแบบนี้ได้ไง ยิงผมแบบนี้ได้ไงอ่ะหาเรื่องกันนี้ได้ไงอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ผมคิดว่า ตายเพราะบอลลูน
เดจาวู
คุณเก๊ไปทำลายเขานะฮะ
เดี๋ยวมันจะมีเดจา เดี๋ยวมันจะมีเดจาวูแบบโดนระเบิดร่วง
โอ้โห จี้ใจดำเขาอย่างนั้นได้ยังไงครับ
ไม่เป็นไรสิ
เปล่านี่ฮะผมยังไม่ทำอะไรเลยเขามาทำร้ายผมก่อนอ่ะ ผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะ บอกเลยว่าผมสต็อกระเบิดไว้เยอะมากอยากเข้ามาก็เข้ามาครับ
โอ้โห นี่เห็นไหมจงใจ มีอาวุธสงครามไว้ในตัวครอบครองเนี่ย
ใช่ใช่
ผมสต็อกระเบิดไว้เยอะมากครับผมถึงมี iron ล้นเหลือผมเลยไปซื้อระเบิดมาสต็อกไว้เยอะมากเลยครับ
เหรอ
อาวุธสงครามเนี่ยวิทย์ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวไว้เลยครับคุณวิทย์มายิงผมจะแก้แค้นแน่นอนฮะ
วินเราเก็บเกี่ยวเป็นฟาร์มได้ Win เกี่ยวฟันด้วย
มายิงผมแบบนี้ไม่ได้ ผมอยู่เฉยๆแล้วมายิงกันแบบนี้ มันแย่มากเลยนะครับรู้ไหม
โหทุกคนครับ ผมเนี่ยเป็นคนดีครับ เดี๋ยว
จะเปิดสงครามกันเหรอคะ
โป่งอยู่ไหนเอ่ย เปลี่ยนจาก
วิทย์หายไปไหนวะ
อันนี้เป็นอันนี้
เออจริงๆปิดแค่นี้ก็ได้เนี่ย
อันนี้ อันนี้แล้วก็ เจอดีคุณ Win
สวัสดีครับ
ผมเกรงกลัวว่าคุณวิทย์จะมายิงผมตกมากเลยฮะ
อะไรเนี่ยผมอยู่กับฐานเนี่ย
อับคอ
เฮ้ย
แหบ
ผมมาเอาผักก่อน
คอแหบโอ้ย
ปลูกผักทั้งที เก็บเกี่ยวไม่เป็นซะงั้น
ถูกผัก
ฮะเก็บเกี่ยวไม่ได้เหรออ้าว
คุณเก็บเกี่ยวได้ไหม
เก็บเกี่ยวได้กด F ผมกด F
ดูสิ
มันกดยากอะ่ะ
กดยากเหรอ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
เฮ้ยคุณวิทย์มาให้ผมตีทีนึงแล้วแก้แค้นจากตะเกียยิงผมทำไม
ทำไมแต่ละคนเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นกันจังเลยครับเนี่ย
คุณก็ด้วยล่ะฮะ
Win เอาไปผมให้ไดมอนด์คุณ
ไม่เป็นไรครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
โห ถ้าใจดีอย่างนั้นก็ขอบพระคุณมากครับ
สรุปคือเอา
เอาไปแล้วครับ
แล้วตกลงมายิงผมทำไมฮะ ผมกำลัง
ทดสอบครับทดสอบ
ทดสอบประสิทธิภาพอะ
ทดสอบโอ้โหทดสอบ
เขาก็ทดสอบกับผมเหมือนกันครับ
ได้แรงมากฮะ ทดสอบแรงมากฮะเอาซักกระเด็นติดกำแพงเลยฮะ
โอ้ย อย่างนั้นเลยเหรอครับ ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ใครกันนะทำแบบนั้นได้
ทดสอบแรงมากเลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาระเบิด20ลูกที่มีอยู่ปาใส่คุณนะฮะ
อะไรอะ
<laughs> มีอยู่20อันจริงๆนะ
ทำไมพี่เขาใจร้ายกับผมแบบนี้
ไม่อันนี้แค่เตือนไว้ก่อนครับอันนี้เตือนไม่อันนี้เตือนไว้ก่อนครับผมไม่ได้บอกว่าผมจะทำตอนนี้
เออเกตทำอย่างนี้ได้ยังไง
เตือนไว้ก่อน เผื่อมีแบบเหตุเดจาวูอะไรเงี้ย
แครอทได้ แครอทได้เพชร Win แล้วก็
ใช่แครอทได้เพชร ส่วนหัวปี Win ไม่ค่อยมี
เมลอนไม่ใช่หรอ
เออ เมลอน
เดี๋ยวไปเอาให้
หัวปี
กัน
นี่ไงหัวปี เอาหัวปีมาซื้อหัวปีเพิ่ม จริงๆมันคือเมล็ดเมลอนนะทุกคน
โอ้ยหัวปี
ปี
หัวปี
โอ้ปี
อะไรอ่ะหัวปี
เอาสเมาส์สั่นเลยฮะ
โอ้
เอาสเมาส์สั่น
หัวปี
อะไรครับ เมาส์สั่นอะไรครับเนี่ย
ไม่ก็ขำไงฮะเมาส์มันเลยสั่น
เนี่ยต้องปลูกแล้วก็ให้ปริมาณแดดที่เพียงพอ
เฮ้ย เฮ้ยเนี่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 ย เดี๋ยวมาตีเลยเฮ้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 ยถือธนูทำไม
ตื้อดื้อดื้อ
ถือธนูทำไม เฮ้ยอย่ามาทางนี้
เดี๋ยวผม
ไปดีกว่า
ไปดูตรงกลางบ้านนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไง